สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้แอดมาอยู่บริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับ มาดูความคืบหน้านะครับ บริเวณรั้วทางด้านซ้ายมือนี้ครับรื้อออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็น อาคารหลังใหม่นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ที่กำลัง ก่อสร้างนะครับ ก็ ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ งานตกแต่งก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ ส่วนปล่อง สูงๆนะครับ ทางด้านกลางจอนะครับ นี่คือลิฟต์นะครับสำหรับ ผู้ ผู้พิการนะครับ เราจะมี ปล่องปูนนะครับ คอนกรีตนะครับสำหรับ ทำลิฟต์นะครับ แล้วก็มี เสาสะพานลอยนะครับ ด้านซ้ายมือสุดที่ เพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นนะครับ นั่นเป็นชานสูงนะครับ เป็นชานชาลานะครับ สร้างขนานยาว ตรงข้ามกับ หน้าสถานีบ้านโป่งนะครับ
รถขึ้นชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ด่วน ขบวนที่แปดสี่ครับต้นทาง
ตอนนี้ขบวนด่วนที่แปดสี่กำลังจะมานะครับ
ต่างคนไปทางในกรุงเทพนะครับ เจ้าสถานีโดยสารได้โปรดเตรียมสิ่งของสำรองทางรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ชั้นสามนะครับจะอยู่สามตู้ท้ายนะครับเดินไปของบ้านและโป่งทางด้าน ทิศใต้นะครับไปประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับเดินหน้าสถานีใหม่นะครับ
สำหรับขบวนขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทาง ตรังนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับ ออกจากสถานีต้นทางนะครับ เมื่อเย็นวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตามเวลานะครับ มาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ในเวลา แปดนาฬิกา สามนาทีนะครับ คาดว่าเสียเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ สำหรับขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ นี่นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสามหก นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสามหก นะครับ ทำขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ พ่วงปรับอากาศชั้น หนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ โอ้ชั้นสองนี่ ขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ชั้นสอง พ่วงปรับอากาศชั้นสองมาสี่คันนะครับ
สถานีบ้านโป่งที่ฝั่งครับ ขึ้นลงบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของตามมาท่านและติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับรถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งครับรถด่วน ขบวนที่แปดสี่นะครับต้นทาง ต่างคนไปทางในกรุงเทพครับ
ก็ห่างหายจากสถานีบ้านโป่งไปนานนะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บบรรยากาศของสถานีบ้านโป่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ รวมถึงความคืบหน้านะครับ ไว้อีกหน่อยรถไฟทุกขบวนนะครับ จะวิ่งตรงตามเวลาเลยนะครับ เมื่อ โครงการรถไฟทางคู่เสร็จนะครับ ตอนนี้ขบวน
ตัวที่แปดสี่นะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำต่อไปครับ
นี่นะครับ ขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ เคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ พ้นตัวสถานีไปก็เป็นโค้งบ้านโป่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับโค้งบ้านโป่งตรงนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ